รถเสี่ยโสไม่มีปัญหานะครับ นี่ขนาดรถเอาไว้ตรวจการนะยังทำท่อถ้า10 ล้อนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเอามาแล้วครับ มาพร้อมกันทั้งหมดเลยทีมดังๆใหญ่ๆนะฮะในบุรีรัมย์เสี่ยโสไม่มีปัญหาฮะ มาร่วมเป็นจอยเวนเจอร์ เนี่ยครับกำลังเคลียร์งานกันอยู่กำลังเคลียร์ทาง ลงตรงไหนเดี๋ยวพาไปท่านผู้ชมนะไปรับชม เฮียเป็นไงวิ่งง่ายไหม <laughs> กำลังมันใช่ไหมฮะ <laughs> การันตีครับชื่อนี้ไม่มีปัญหาแน่นอน มากันแล้วครับทีมของเสี่ยโส ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับยี่ห้อนี้ขายได้ สายแบก ขุดเก่งแบกเก่งฮะ ในทีมของเสี่ยโสฮะ นี่ก็ยอดนักสู้เหมือนกัน ขยะอินซี380นะครับเมื่อกี้ออกไปเป็น3 FVZ 300แหม่เสียงมันใหญ่เกินตัวฮะเปิดหน้าดินวันแรกครับท่านผู้ชมตื่นเต้นเหมือนกัน ลุยไปพร้อมกันครับ ยังไม่ full team นะครับแต่ว่ารถขุดนี่ full team กันแน่นอน10 ล้อกับ6 ล้อนี่มากันประมาณสักยังไม่ถึงครึ่งมั้ง รถเยอะครับในทีมของเสี่ยโสฮะ รถขุด5ตัวเริ่มจาก EC 210B ครับ B ตัวที่2ครับแล้วก็เป็นน้องใหม่นะฮะ EC 200D ตัว D นี่คือเวอร์ชันล่าสุดนะครับซีรีส์ล่าสุดที่ขายในเมืองไทยเรา อีตันไทยครับ แต่จำหน่ายกันไป หัวเก๋งเขาค่อนข้างใหญ่นะผู้ชม แล้วก็มีโกเบนะ โกเบกำลังจอดดูเชิงอยู่ครับอยู่ข้างบนอยู่ แหมพรุ่งนี้แหละครับน่าจะได้มันกันเต็มรูปแบบ โอ้ออกทีละสองแบบนี้เลย ว่างนี่เข้าก็ได้หมดทุกคันเลยนะฮะแมคโครว่างเข้าได้หมดเลย 24คันเก่งคันแรงก็ยังอยู่ครับวันนี้มาฮะมา ประเดิมงานแรกวันแรกครับ โอ้เรียกได้ว่าทีมใหญ่ๆฮะมากันครบเลย วันแรกในวุ่นวายกันน่าดู ทางขึ้นทางลงครับ เดี๋ยวดีไซน์ครับวันต่อไปก็ลงตัวกันละ นี่เบอร์10มาแล้วครับไม่มีปัญหา ในทีมของเสี่ยโสก็ทำ YouTube เหมือนกันนะครับผู้ชมลองติดตามก็ได้ครับกับชื่อช่อง เสี่ยโสพาเพลินไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาบายเสี่ยโสพาเพลินนะครับ โอ้ แม่คันนี้แต่งสวยนะครับเท่าแก่น้อย กันชนเลด ใส่แก้มเลด ซี่ตัวนี้ก็น่าจะเปลี่ยนใหม่นะครับถ้าเป็นซี่300 8น็อตหรือ10น็อต โอ้มองไกลครับ แต่ว่าพลังเสียงเขาได้ฮะ เสียงนี้เพราะเลย รถเล็กก็แบกนะ เนี่ยครับ น้องใหม่ของเสี่ยโสมาแล้วสองตัว ทำเป็นสีเหลืองตัดกับเทาเข้มนะครับ ไม่ถึงกับดำฮะ ยังคงคอนเซปต์นี้อยู่ โอ้ อ่ะเรียบร้อยนะฮะในคลิปนี้ เอามาชิมลางกันครับผู้ชม เดี๋ยวรับชมคลิปเต็มๆนะฮะในวันต่อไปรับประกันครับความมันแน่นอนนะผู้ชม ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามไปแล้วครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย